ลมจากปากน้ำพัดหวีดหวิว แกว่งไกวเสาธงสนิมเขรอะหน้าวังปลา เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นระรัวแปลกๆ ทั้งที่เมื่อก่อน ตอนที่ตายังอยู่ดี แกเคยมาที่นี่แทบทุกวัน ไม่มีวันไหนที่วังปลาจะเงียบขนาดนี้ เย็นเยือก สัมผัสได้ถึงไอเย็นที่ลอยวนอยู่รอบตัว ทั้งที่เมื่อกลางวันแดดยังร้อนจนแสบผิว แสงจันทร์สาดส่องลงบนลานปูนแตกๆ เห็นรอยแยกเป็นทางยาว เหมือนรอยยิ้มของใครบางคน ยิ้มเยาะ กลิ่นคาว คาวเลือดมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เมื่อก่อนมันก็แค่กลิ่นคาวปลา กลิ่นน้ำทะเลธรรมดา แต่นี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กลิ่นที่คุ้นเคย แกค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ท่าน้ำร้าง ไม้กระดานผุๆส่งเสียงเอียดอาดน่าขนลุกทุกครั้งที่เหยียบ เคยมีคนบอกว่า กลางดึกคืนเดือนมืด จะได้ยินเสียงอวน เสียงอวนที่ลากผ่านผิวน้ำ เสียงตะโกนโหเวกของคนงานเหมือนเมื่อก่อน แต่แกไม่เคยเชื่อ จนกระทั่ง คืนนี้ เสียง เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ จากที่ไกลๆ กลายเป็นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาจนเหมือนมันอยู่ข้างหู เสียงอวน เสียงอวนลากผ่านน้ำ เสียงคน เสียงคนตะโกน เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ฟังดูบิดเบี้ยว เหมือนคนกำลังทรมาน แกก้มลงมองผิวน้ำ เงาสะท้อน ไม่ใช่เงาของแก ไม่ใช่เงาของใครทั้งนั้น มันเป็นเงาของ ปลา เกล็ดปลาสีเงินวาว เรียงร้อยกันเป็นร่าง ร่างคนที่คุ้นเคย ร่างของตา ตากำลังยิ้ม ยิ้มให้แก เกล็ดปลา มันเริ่มหลุดร่วงลงบนพื้น ทีละเกล็ด ทีละเกล็ด